คนที่ไม่เข้าใจเขาก็จะคิดว่าแรงบันดาลใจมันไม่ work หรอก เนี่ยเห็นมันไปฟังอันนู้นอันนี้ตั้งหลายครั้งเพื่อเขินมันพักๆเดี๋ยวสุดท้ายแล้วก็กลับมาจุดเดิมอีกแล้ว แล้วก็ไปฟังใหม่อีก เห็นมันวน loop อย่างเงี้ยมาตั้งกี่ครั้งแล้วไม่เห็นจะ work เลย ถ้าแรงบันดาลใจ work จริงอะป่านนี้มันก็สำเร็จมันก็ต้องไปไหนสักที่หนึ่งแล้วใช่ไหมมันก็ไม่ต้องไปฟังซ้ำเรื่อยๆ คนที่ไม่เข้าใจเขาก็จะคิดแบบนั้นนะคะ ส่วนคนที่เข้าใจเราก็จะรู้ดีว่าศาสตร์แห่งแรงบันดาลใจมันก็จะเหมือนกับศาสตร์อื่นๆในชีวิตมันเหมือนอาบน้ำอะค่ะ เราอาบวันนี้เราก็สะอาดวันนี้ แต่เราออกไปใช้ชีวิตเราสกปรกใหม่เรามีเหงื่อออกมาใหม่ เราก็ต้องกลับมาอาบอีกอาบเช้าอาบเย็น แรงบันดาลใจก็เหมือนกัน วันนี้เราฮึกเหิมวันนี้เราออกไปทำงานจริงออกไปใช้ชีวิตจริงแล้วมันเหนื่อยมันท้อมันล้ามันมืดมนไม่เห็นหนทางแล้วก็กลับมาเสพใหม่แล้วก็กลับไปใหม่ค่ะ แล้วก็ไปเจออุปสรรคอะไรอีกไปได้ยินไอ้เจ๊ข้างบ้านพูดมาแบบเมื่อกี้หดหู่สับสนเอ๊ะหรือว่ามันจะไม่ work ดีเราไถหน้า feed มาเจออีกครั้งหนึ่งเราก็เอ้ยได้กำลังใจกลับไปใหม่ มันก็วนอยู่แบบนี้แหละ เหมือนเรากินข้าวอาบน้ำแปรงฟันนอนอะถ้านอนแล้วหายเหนื่อยจริงทำไมต้องนอนทุกวันอ้าวเราก็ต้องนอนทุกวันเราก็ต้องชาร์จแบตตัวเองทุกคืนมันก็ถูกแล้วปะ